สวัสดีจ้าพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ๆค่ะพี่ๆท่านใดคนไหนสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงนะ พี่โทรหาหนูหรือ add ไลน์พี่นะ 0840659180 จ้ะพี่จ๋ารายการแรกพี่ พระงั่งไหมเอ่ยพระงั่งไหมเนี่ยได้มา2ตัวจ้ะพี่จ๋านะคะ มีตัวผู้นะพี่นะอันนี้คือตัวผู้นะ พี่จ๋าหนูขอตัวละ 1,000 บาทนะ ตัวผู้พี่นะคะ ตัวละ 1,000 บาทพี่ได้มาคู่กันนะ อันนี้ให้ดูตัวผู้ก่อนจ้ะพี่ อันนี้ให้ดูตัวผู้ก่อนนะพี่นะนะคะเก่าๆสวยๆพี่จ๋าโดโดอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ 1,000 บาทจ้ะพี่ 1,000 บาทนะพี่ปลายทาง50 บาทนะภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์พี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะ ตัวผู้นี่ขอไว้ที่ 1,000 บาทพี่ไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรพี่นะ อันนี้หนูไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรพี่ได้มาสภาพนี้ 1,000 บาทจ้า ส่วนรายการนี้เป็นตัวเมียพี่ ปิดคู่ลดได้นิดหน่อยพี่นะ ปิดคู่ได้นิดหน่อยถ้าปิดเดี่ยวเต็มเต็มพี่ ปิดเดี่ยวเต็มเต็มปิดคู่ได้นิดหน่อยพี่นะคะ ช่วยในเรื่องความรักนะ พี่ๆท่านใดมองหาเลยนะคะ พี่ขานะคะ สนใจยังไงโทรหาแม่ค้าได้พี่ add ไลน์นะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปพี่ 0840659180 จ้ะ พี่จ๋ารายการนี้ 1,000 บาทพี่ตัวเมียจ้ะนะคะ ได้มาคู่กันนะคะ อยากให้คุณลูกค้าเอาไปคู่กันมากกว่าจ้ะนะคะ ตัวผู้ตัวผู้ 1,000 ตัวเมีย 1,000 พี่ตัวละ 1,000 บาทนะ เอา ถ้าเกิดเอาคู่ลดได้นิดหน่อยพี่นะ ถ้าเอาคู่ลดได้นิดหน่อยพี่มีดจ้ะมีดความยาวของมีดนะ รวมปลอกรวมด้ามพี่13 นิ้วพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะ อันเนี้ยไม่ใช่งาแต่รู้ทำมาจากกระดูกแต่ไม่ทราบว่ากระดูกอะไรพี่มีรอยจานหลวงพ่อเดิม มีรอยจานหลวงพ่อเดิมพี่เล่มนี้ 1,800 บาทจ้ะ เล่มนี้ 1,800 บาทพี่นะคะทำมาจากกระดูกนะพี่นะไม่ใช่งานะพี่หนาไม่ใช่งาพี่มีรอยจานนะเล่มนี้พี่ขาย 1,800 บาทพี่ดูความเก่าความยาวอยู่ประมาณ13 นิ้ว ความยาวอยู่ประมาณ13 นิ้วพี่สวยงามมากพี่นะคะ 1,800 บาทจ้ะเล่มนี้ 1,800 บาทนะพี่นะสภาพเก่าๆสวยๆอย่างที่คุณลูกค้าเห็นเลยจ้ะสภาพเก่าๆสวยๆอย่างที่คุณลูกค้าเห็นกันเลยนะคะ <coughs> ขออภัยจ้ะเนี่ยค่ะ เล่มนี้ 1,800 บาทจ้ะพี่นะคะปลายทาง50 บาทนะคะพี่ขาภาพไม่ชัดพี่ไลน์โทรหาแม่ค้าเลยนะ 0840659180 จ้ะ เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมพี่นะทำมาจากกระดูกแต่ไม่ทราบกระดูกอะไรพี่นะตามภาพจ้ะ 1,800 บาทจ้ะ ปลายทาง50 บาทพี่จ๋า ส่วนรายการนี้พี่เป็นตลับสีผึ้ง ตลับสีผึ้งคงทองกุมารหลวงพ่อเต๋พี่เปิดมาด้านในพี่นะคะ900 บาทจ้ะพี่900 บาทพี่นะปลายทาง50 บาทพี่ชัดไหมถ้าไม่ชัด add ไลน์นะ 0840659180 จ้ะ เป็นตลับสีผึ้งของกุมารคงทองหลวงพ่อเต๋พี่นะเนี่ยค่ะ900 บาทจ้ะพี่ ส่วนรายการนี้พี่ช่อหลวงพ่อเงินจ้ะ 1,300 บาทพี่นะคะในช่อนี้มีทั้งหมด9องค์พี่ ในช่อนี้จะมีทั้งหมด9องค์พี่นะคะ 1,300 บาทจ้ะ 1,300 บาทปลายทาง50 บาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีจ้ะ เก่ามากพี่นะคะสวยงามมากเช่นกันพี่นะคะ 1,300 บาทพี่นะคะเป็นช่อหลวงพ่อเงินนะพี่พี่ดูความเก่าขององค์พระพี่ สวยงามมากพี่จ๋านะคะ 1,300 บาทจ้ะพี่โอเคนะคะ มาจ้ะพี่ขออนุญาตซูมแป๊บนะคะ ขออนุญาตซูมแป๊บพี่นะคะ ปรับกล้องลงแป๊บหนึ่ง <laughs> ปรับกล้องลงแป๊บหนึ่งสนใจรายการไหนบอกได้เลยจ้ะพี่ พี่จ๋า พระร่วงพี่รางปืน700 บาทพี่ ไม่ทราบเนื้อพี่เหมามาได้สภาพนี้เลยจ้ะไม่ทราบเนื้อนะเก่ามากสวยงามมากพี่ เก่ามากสวยงามมากพี่พระร่วงรางปืน700 บาทจ้ะ หลวงพ่อเดิมจ้ะอันนี้600 บาทจ้ะ มีตะกรุดดอกเล็กหนึ่งดอกด้านหลังก็เนี่ยค่ะพี่มีรอยจานพ่อเดิมพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ700 บาทจ้ะ600 บาทพี่ขออภัยจ้ะตะกรุดเก่าไม่ทราบพี่600 บาทพอจ้ะไม่ทราบเนื้อด้วยพี่นะคะมีรอยจานนะ มีรอยจานพี่นะคะแล้วก็ไม่ทราบเนื้อพี่นะคะ สภาพเก่าๆพี่สวยๆนะ600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ไม่ทราบที่เช่นกันนะ อันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะนะคะ เป็นตะกรุดเก่าเชือกถักเก่านะพี่นะเป็นตะกรุดเก่าเชือกถักเก่าพี่นะคะรายการนี้700 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้ไม่ทราบที่พี่นะคะมีรอยจานเช่นกันดอกนี้600 บาทพอจ้ะ นะคะพี่ ดอกนี้600 บาทนะพี่รอยจานอักขระชัดเจนนะจ๊ะพี่นะคะ600 บาทจ้าส่วนรายการนี้พี่เป็นแม่ชีบุญเรือนจ้ะนะคะ500 บาทพอจ้ะ ด้านหลังจะมีตาปั๊มอย่างนี้นะคะพี่นะคะแม่ชีบุญเรือนพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะได้มาสภาพนี้พี่นะ500 บาทจ้ะ อันนี้ราหูอมจันทร์พี่นะคะ อันนี้500 บาทนะพี่นะมีรอยจาน เป็นลูกกลมๆพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ500 บาทจ้าปิดตาไม่ทราบที่ ไม่ทราบว่าปิดตาหลวงพ่อแก้วพวงมาลัยหรือเปล่าหรือว่าอะไรพี่นะคะ อันนี้600 บาทจ้ะนะคะมีลงรักนะพี่นะนะคะ สวยงามมากพี่นะคะ600 บาทจ้า600 บาทนะส่วนรายการนี้พี่ มีดหลวงพ่อเดิมปอกไม้ด้ามงาพี่มีรอยจานนะรายการนี้ 1,300 บาทจ้ะ นะคะตรงด้ามจะเป็นงาเก่านะพี่นะงาเก่าพี่เก่ามากงานนี้พี่นะคะ แล้วตรงด้ามจับอะตรงที่เป็นงามีรอยจานหลวงพ่อเดิมนะพี่นะเนี่ยค่ะ จะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมพี่นะคะ 1,300 บาทพี่นะคะ สภาพด้านในพี่เก่ามากไม่ต้องพูดถึงเก่าจริงๆพี่นะคะ 1,300 บาทพอจ้ะพี่ 1,300 บาทพี่ปลายทาง50 บาทพี่นะคะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมพี่นะปอกไม้ด้ามงาพี่ปอกไม้ด้ามงานะ 1,300 บาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นหลวงพ่อปาน กระดูกพี่แต่ไม่ทราบว่ากระดูกอะไรพี่นะคะ พี่จ๋า800 บาทจ้ะพี่นะคะ800 บาทนะพี่มีรอยจานนะมีรอยจานนะพี่นะมีรอยจานพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์นะ800 บาทจ้ะ หลวงปู่ทิมพี่500 บาทจ้ะนะคะ ขุนแผนปู่ทิมองค์เล็กด้านหลังมีตะกรุดหนึ่งดอกพี่นะคะ เขียนว่าวัดละหารไร่พี่นะคะ สภาพเก่าๆพี่นะคะ500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋า มาเป็นกรอบพี่เป็นพักกิ่งสวยงามมากพี่นะคะ อันนี้600 บาทนะพี่นะอยู่ในกรอบพี่นะคะพี่พร้อมกรอบนะพร้อมกรอบนะพี่นะสวยงามมากพี่นะคะตามสภาพนะพี่600 บาทจ้ะ นางพญาพี่นะคะในกรอบเช่นกันพี่นะคะ ในกรอบเช่นกันพี่นะนะคะตามสภาพนะพี่นะรายการนี้600 บาทจ้ะพี่ หลวงพ่อป่านขี่นกพี่นะคะภายเป็นพระเนื้อดินพี่นะ พร้อมกรอบเช่นกันพี่นะพร้อมกรอบเช่นกันนะพี่600 บาทจ้ะ หลวงพ่อกลวยพี่หลังยันนะหลังยัน2521พี่600 บาทจ้ะเป็นหลังยันทรงสี่เหลี่ยมพี่นะคะสวยงามมาก600 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรเอ่ยหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญพี่600 บาทจ้ะ นะจ๊ะพี่อยู่ในกรอบนะหลังยันเช่นกันพี่จ๋านะคะสวยงามมากพี่นะคะ600 บาทนะ สมเด็จปกโพพี่หลวงพ่อกลวยมาค่ะพี่นะคะอันนี้600 บาทเช่นกันจ้ะ รายการนี้600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าจะเป็นหนุมานหลวงพ่อกลวยพี่600 บาทจ้ะนะคะ เป็นหนุมานหลวงพ่อกลวยตามภาพไปนะคะคุณลูกค้าจากรายการนี้600 บาทจ้า กิ่งพี่กิ่งรายการนี้มีเขย่ามีเสียงกิ่งนะ เขย่ามีเสียงกิ่งหลวงปู่มุยพี่นะคะด้านหลังงานใต้ฐานเขียนว่าปู่มุย ปู่มุยหลวงพ่อมุยหลวงพ่อมุยขออภัยจ้ะพี่หลวงพ่อมุยพี่นะนะคะ พี่จะ600 บาทจ้ะ รายการนี้ขอไปที่600 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทจ้ะ รูปหล่อโบราณพ่อไปวัดกำแพงพี่เก่าสวยงามมากพี่เนื้อหาจัดจ้านน่าศึกษามากพี่นะคะรายการนี้500 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทจ้า รูปหล่อหลวงพ่อพรหมพี่ใต้ฐานมีระฆังนะพี่นะ500 บาทจ้ะใต้ฐานมีระฆังพี่นะคะสวยงามมากเก่าๆอย่างที่เห็นเลยพี่นะคะ500 บาทจ้ะ หลวงพ่อทวดพี่หลังหนังสือมีห่วงด้วยนะพี่นะมีห่วงจ้ะพี่แต่ไม่ใช่ห่วงเชื่อมนะ เป็นหลวงพ่อทวดพี่อันนี้500 บาทนะพี่นะ หลวงพ่อพรหมพี่หลังตอรีดพี่นะคะ <coughs> ขออภัยนะพี่นะ รายการนี้ก็500 บาทเช่นกันพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทจ้ะพี่รูปหล่อพ่อจงพี่พ่อจงพ่อจงนะพ่อจงนี้500 บาทพี่นะคะเก่าๆสวยๆพี่นะคะ สวยงามมากพี่500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่หลวงพ่อเนียมพิมพ์2หน้าพี่ เป็นพ่อเนียมพิมพ์2หน้าพี่ขายตามสภาพนะ500 บาทจ้ะพี่หลวงพ่อทาพี่วัดพระเนียงแตกจ้ะ วัดพระเนียงแตกนะหลังยันพี่พ่อทานะ สวยงามมากพี่500 บาทจ้าส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นพระครูเดิมนะหรือหลวงพ่อเดิมพี่นะคะ รายการนี้เป็นพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะพี่นะเริ่มเก่าพี่600 บาทจ้ะ เหรียญดาบพญาพิชัยดาบหักพี่ เป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่ เป็นเหรียญพระพุทธนะพี่นะไม่ทราบที่พี่จ๋านะคะยืนโบกมือจ้ะพี่นะคะหลังยันนะยืนอย่างนี้จ้ะพี่นะคะตามสภาพนะพี่นะ500 บาทจ้ะพี่จ๋าปูเอี่ยมปูเอี่ยมนี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ พี่จ๋าเก่ามากสวยงามมากพี่นะรายการนี้500 บาทจ้า เหรียญเก่าไม่ทราบที่พี่นะคะเป็นพิมพ์สองหน้านะ เป็นพิมพ์สองหน้าพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่ เหรียญหลวงพ่อคงพี่วัดซ้ำป่างามพี่นะคะ พี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดซ้ำป่างามนะรายการนี้500 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้จะเป็นงบน้ำอ้อยจ้ะพี่นะคะไม่ทราบเนื้อเช่นกันนะ ไม่ทราบเนื้อเช่นกันพี่นะคะพี่จ๋า500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าปูสุดวัดกาหลงเป็นเหรียญปูสุดวัดกาหลงพี่จ๋าสวยงามมากนะรายการนี้500 บาทจ้ะพี่นะคะพี่ดูขอบนะ พี่ดูขอบพี่ดูความเก่าพี่นะคะ500 บาทพี่ปูสุดวัดกาหลงค่ะโอเคไหมคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าที่น่ารักนะคุณลูกค้าท่านใดคนไหนสนใจองค์ไหนนะพี่แล้วภาพไม่ชัดนะพี่โทรหาหนูพี่หรือ add ไลน์นะพี่นะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปพี่ 0840659180 จ้ะฝากคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่ที่น่ารักทุกคนนะคะพี่ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ EP นี้ก็มีแค่นี้ค่ะพี่สวัสดีค่ะ